ค่ะวันนี้เราจะมาอ่านฉลากกันนะคะให้ ทุกคนฟังนะคะ
สระอะ
สระอา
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 สระอิ
สระเอ
สระอี
สระอี
สระอึ
สระเอ
สระอือ
สระอือ
สระอุ
สระโอ
สระอู
สระอู
สระเอะ
สระเอ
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 สระแอะ
สระแอ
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 สระเอีย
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 สระเอือ
สระเอือก
สระเอือ
สระเอือ
สระอัว
สระอวก
สระอัว
สระอัว
สระโอ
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 สระอู
สระอ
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 สระเอ
สระโอ
สระเออ
สระเอ
สระอำ
สระอม
สระไอไม้ม้วน
สระไอไม้ม้วน
สระไอไม้มลาย
สระไอไม้มาลาย
สระเอา
สระเอา
รึ
เพล
รือ
พลู
วรรณยุกต์สี่ลูก
เวลาลูกฉี่ลูก
ไม้เอก
ไม้เอก
ไม้โท
ไม้โท
ไม้ตรี
ไม้ตี
ไม้จัตวา
ไม้จัตวา
มาออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ สระภาษาไทย สระอะ
ชาละอะ
สระอา
ชาละอา
สระอิ
ชาละอี
สระอี
ชาละอี
สระอึ
ชาละอื
สระอือ
ชาละอือ
สระอุ
ชาละโอ
สระอู
ชาละอู
สระเอะ
ชาละเอ
สระเอ
ชาละเอ
สระแอะ
ชาละแอ ชาละแอ
สระเอีย
ชาละเอีย
สระเอีย
ชาละเอีย
สระเอือ
ชาละเอือก
สระเอือ
ชาละเอือ
สระอัว
ชาละอ้วก
สระอัว
ชาละอ้วก
สระโอ
ชาละโอ
สระโอ
ชาละโอ
สระอ
ชาละอ
สระอ
ชาละอ
สระเอ สระเออ
ชาละเออ
สระอำ
ชาละอำ
สระไอไม้ม้วน
ชาละไอไม้มวน
สระไอไม้มลาย
ชาละไอไม้มาลาย
สระเอา
ชาละอาว สวัสดีค่ะ
เย่เก่งมากๆ